สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกของเราในวันนี้ครับ เปิดประเด็นด้วยข่าวใหญ่มาก ๆ เลยนะครับปฏิบัติการทางทหารครั้งใหญ่ของอิสราเอลต่ออิหร่านวันที่ 13 มิถุนายน 2025
ใช่ค่ะ ปฏิบัติการราชสีห์ผงาดหรือ Operation Rising Lion นี่สะเทือนไปทั้งภูมิภาคเลย
ครับ ใช้เครื่องบินรบเกือบ 200 ลำ โจมตีเป้าหมายเป็นร้อยแห่งทั่วอิหร่านเลย นี่มันเปลี่ยนจากที่เคยเป็นสงครามเงา สู้กันลับๆ ผ่านตัวแทน
ใช่ค่ะ หลายสิบปีเลยนะคะที่เป็นแบบนั้น
กลายมาเป็นการเผชิญหน้ากันตรงๆ คำถามสำคัญเลยคือ มันจะนำไปสู่สงครามเต็มรูปแบบไหม
อือหือคำถามใหญ่เลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกข้อมูลเท่าที่เรามีกัน ทั้งการโจมตีปฏิกิริยาบริบท และก็ความเสี่ยงต่างๆ ครับ
คือสถานการณ์มันเปลี่ยนไปจริง ๆ ค่ะ จากเดิมที่ใช้ปฏิบัติการลับใช้กลุ่มตัวแทน ตอนนี้กลายเป็นรัฐปะทะรัฐโดยตรงเลย มันผันผวนมาก
คาดเดายากขึ้นเยอะเลยนะครับ
มากค่ะ ความเสี่ยงสูงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ
มีทั้งโรงงานนิวเคลียร์ที่นาทานส์ที่บอกว่าเสียหายบางส่วน
อือฮึอันนี้เป็นเป้าหมายเชิงสัญลักษณ์แล้วก็สำคัญมาก
ครับ แล้วก็มีระบบป้องกันภัยทางอากาศ และก็ที่สำคัญเลยคือพุ่งเป้าไปที่ผู้นำระดับสูงพลเอกฮอสเซนซาลามี ผู้บัญชาการ IRGC
ใช่ค่ะ ผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลาม ถูกสังหารเลยนะคะ พร้อมกับนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์อีก 6 คน
โห นี่มันไม่ใช่แค่ส่งสัญญาณเตือนแล้วนะครับแบบนี้
ไม่ใช่เลยค่ะ ประเด็นสำคัญคือยุทธศาสตร์ของอิสราเอลดูเหมือนจะมุ่งไปที่การตัดหัวผู้นำหรือที่เรียกว่า strategic decapitation
ตัดหัวเลย
ค่ะ แล้วก็ทำลายขีดความสามารถทั้งทหาร ทั้งนิวเคลียร์ของอิหร่านแบบจริงจังเลย การสังหารนายพลซาลามีนี่คือโจมตีศูนย์บัญชาการครั้งใหญ่
ครับ
ส่วนนักวิทยาศาสตร์ก็คือตัดกำลังคนสำคัญ โจมตีนาทานส์ก็กระทบโครงการนิวเคลียร์ตรงๆ การกล้าเปิดหน้าโจมตีเป้าหมายระดับนี้มันท้าทายมากค่ะ ทั้งต่ออิหร่านและประชาคมโลกเลย ไม่เคยมีมาก่อนแบบนี้
การโจมตีระดับตัดหัวแบบนี้ ฟังดูเสี่ยงมากเลยนะครับ มันจะไม่ยิ่งยั่วยุเหรอครับ อิหร่านเขาตอบโต้อย่างไรบ้างครับ
อิหร่านตอนนี้เรียกว่าตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยค่ะ ผู้นำสูงสุดคาเมเนอีก็ประกาศกร้าวว่า จะลงโทษอย่างรุนแรง
มีการชักธงแดงแก้แค้นที่เมืองกอมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะธงแดงแห่งการแก้แค้น เบื้องต้นก็มีการยิงโดรนไปกว่า100 ลำ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ถูกสกัดได้นะคะ
ครับ เหมือนเป็นการตอบโต้เชิงสัญลักษณ์ก่อน
ดูเหมือนจะเป็นแค่นั้นค่ะ เหมือนยกแรก แล้วอิหร่านก็ยังกล่าวโทษสหรัฐด้วยว่ามีส่วนรู้เห็น
อือหือ
คือที่น่ากังวลคือแรงกดดันภายในประเทศเขาเองที่ต้องตอบโต้เพื่อรักษาหน้า เอาใจสายเหี่ยว
ครับผม
นะคะ คือการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์กับนักวิทยาศาสตร์เนี่ย
ครับ
มันอาจจะให้ผลตรงกันข้ามเลย คือยิ่งผลักดันให้อิหร่านเร่งพัฒนานิวเคลียร์ให้เร็วขึ้นไปอีก เพื่อเป็นหลักประกันความอยู่รอดขั้นสุดท้าย อันนี้คือผลกระทบระยะยาวที่น่ากลัวจริง ๆ ค่ะ
จริงครับ ฟังดูน่ากังวลมาก และเหตุการณ์นี้มันก็ไม่ได้อยู่ดีๆก็เกิดขึ้นนะครับ ช่วงปี 2024 ที่ผ่านมาเราก็เห็นสัญญาณความตึงเครียดมันไต่ระดับมาตลอดเลย
ใช่ค่ะ มีหลายเหตุการณ์เลย
ทั้งการโจมตีสถานทูตอิหร่านในดามัสกัส
อือหือ
แล้วอิหร่านก็ตอบโต้ด้วยโดรนขีปนาวุธครั้งใหญ่
ครับ
แล้วก็มีการลอบสังหารผู้นำฮามาส ผู้นำฮิสบุลลอฮ์อีก
แล้วอิหร่านก็ยิงขีปนาวุธตอบโต้อีกครั้ง
เหมือนกับว่าเส้นแดงที่เคยคุมกันอยู่มันจางลงไปเยอะเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ รูปแบบนี้มันชี้ให้เห็นวงจรการตอบโต้ที่อันตรายมาก คือต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าต้องโต้กลับให้แรงขึ้นได้เรื่อย
ครับ
ทำให้การจะลดความตึงเครียดมันยากขึ้น แล้วก็เสี่ยงมากที่การเผชิญหน้ากันตรงๆ แบบนี้จะกลายเป็นความผิดปกติแบบใหม่
New Abnormal
ใช่ค่ะ ในภูมิภาคคือกลายเป็นเรื่องที่อ๋ออาจจะเกิดขึ้นได้อีกนะ อะไรแบบนี้
แล้วผู้เล่นรายใหญ่อื่น ๆ อย่างสหรัฐหรือนานาชาติเขามีปฏิกิริยายังไงบ้างครับ
สหรัฐก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการโจมตีของอิสราเอล แต่ก็เรียกร้องให้ลดความตึงเครียด
ครับ
แล้วก็เตือนอิหร่านด้วยว่าอย่าโจมตีผลประโยชน์ของสหรัฐ คือเป็นท่าทีที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะคะ
พยายาม balance
ใช่ค่ะ พยายามรักษาสมดุลไม่เข้าไปเกี่ยวโดยตรง แต่ก็ยังสนับสนุนอิสราเอล
ฮะ
ซึ่งก็อาจจะทำให้อิหร่านสับสนได้เหมือนกัน ส่วนนานาชาติไม่ว่าจะเป็น UN EU จีน รัสเซีย หรือรัฐอาหรับส่วนใหญ่
ครับ
ก็ออกมาประณามการโจมตีของอิสราเอล แล้วก็เรียกร้องให้ใช้ความยับยั้งชั่งใจ แต่ว่าเสียงเรียกร้องพวกนี้อาจจะมีอิทธิพลจำกัดนะคะ
ถ้าเขามองว่าเป็นเรื่องความมั่นคง
ถูกค่ะ ถ้าทั้งอิสราเอล อิหร่านมองว่าเป็นเดิมพันความมั่นคงแห่งชาติ เสียงภายนอกอาจจะไม่มีน้ำหนักมากพอ
ถ้าอย่างนั้นปัจจัยอะไรบ้างครับที่จะชี้วัดว่าสถานการณ์มันจะบานปลายไปถึงขั้นสงครามเต็มรูปแบบได้
มีหลายปัจจัยที่ต้องจับตาใกล้ชิดเลยค่ะ ที่สำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นลักษณะและขนาดของการตอบโต้จากอิหร่านเอง
ว่าจะแรงแค่ไหน
ใช่ค่ะ ถ้าแรงมากพอก็อาจจะกระตุ้นให้อิสราเอลโจมตีซ้ำอีก แล้วก็ต้องดูว่าอิสราเอลจะตัดสินใจโจมตีเพิ่มเติมอีกไหม
ครับ
แล้วก็มีความเสี่ยงเรื่องการลุกลามไปโจมตีประเทศที่ 3 หรือผลประโยชน์สหรัฐอันนี้ก็เรื่องใหญ่ และที่สำคัญมากๆ คือการกลับไปโจมตีสถานีนิวเคลียร์อีกครั้ง อันนี้ถือเป็นตัวคูณความเสี่ยงเลยนะคะ
จากการคำนวณผิดพลาด
ใช่ค่ะ miscalculation multiplier อย่างมหาศาลเลย แล้วสุดท้ายก็คือแรงกดดันทางการเมืองภายในของทั้งสองประเทศเอง
ครับ ที่อาจจะบีบให้ผู้นำต้องเลือกทางที่เสี่ยงขึ้น
ถูกต้องค่ะ
เอาล่ะครับ สรุปแล้วการโจมตีครั้งนี้ของอิสราเอลนี่ผลักดันภูมิภาคเข้าใกล้ปากเหวสงครามมากกว่าที่เคยเป็นมาเลยนะครับ แต่ ดูเหมือนสงครามเต็มรูปแบบก็ยังไม่ใช่สิ่งที่ต้องเกิดแน่
ยังค่ะ ยังไม่ใช่สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ซะทีเดียว ตัวแปรสำคัญมันยังอยู่ที่การตอบสนองของอิหร่านหลังจากนี้จริง ๆ ค่ะ
ๆ ครับการเคลื่อนไหวต่อไปของอิสราเอล
ใช่ค่ะ แล้วก็อิทธิพลการทูตของสหรัฐด้วย และการตัดสินใจภายใต้แรงกดดันมหาศาลของผู้นำในเตหะรานกับเยรูซาเล็มเอง
อืม
สถานการณ์ยังเปราะบาง แล้วก็ผันผวนมากๆค่ะ สิ่งที่เหตุการณ์นี้มันสะท้อนให้เห็นชัดๆ เลยคือความเปราะบางของการป้องปราม หรือ deterrence ในยุคนี้
ที่มันซับซ้อนเส้นแบ่งมันไม่ชัดเจนเหมือนเดิม
ใช่เลยค่ะ มันพร่าเลือนไปหมด
งั้นคำถามทิ้งท้ายให้เราไปขบคิดกันต่อนะครับ พอการมาเผชิญหน้ากันตรงๆแบบนี้ มันเริ่มจะกลายเป็นเรื่องที่
ปกติมากขึ้น
กลายเป็น new abnormal ครับ มันจะเปลี่ยนกฎเกณฑ์พื้นฐานของการป้องปรามการใช้กำลังในตะวันออกกลางไปเลยไหม แล้วมันจะมีความเสี่ยงใหม่ ๆ อะไร ที่เราอาจจะยังมองไม่เห็นที่เกิดจากความผิดปกติแบบใหม่ที่มันอันตรายแบบนี้ครับ
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ คงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ